สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SD AutoReview ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด รีวิวแบบละเอียดครบทุกมิติทั้งดีไซน์เทคโนโลยีสมรรถนะและประสบการณ์การใช้งานจริงอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ตั้งแต่ตอนนี้เพื่อที่จะไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจวันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่ได้รับความนิยมสูงและกำลังจะเปิดตัวในโฉมใหม่ล่าสุด ORA Good Cat สองพันยี่สิบหก รถไฟฟ้าสัญชาติจีนที่กำลังสร้างกระแสในตลาดโลกและยังคงชูจุดเด่นด้านดีไซน์ล้ำสมัย ผสมผสานความน่ารักและความหรูหราในสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร ORA Good Cat สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับการออกแบบภายนอกที่พัฒนาให้ดูทันสมัยมากขึ้น ตัวถังยังคงรักษาเอกลักษณ์ของความโค้งมนที่เป็นเอกลักษณ์ แต่เสริมด้วยไฟหน้าเลดทรงกลมดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมกว่าเดิม ไฟท้ายปรับปรุงเป็นเส้นเล็ดยาวเชื่อมต่อกันให้ความรู้สึกกว้างและมีมิติ สีตัวถังมีให้เลือกหลายโทนรวมถึงสีทูโทนที่เป็นเอกลักษณ์ แต่รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังเพิ่มสีดำเงาใหม่ที่ให้ความรู้สึกเรียบหรูและดุดันมากขึ้น ล้ออัลลอยขนาดใหญ่พร้อมลวดลายใหม่ที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ ภายในห้องโดยสารของ ORA Good Cat สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นจุดขายสำคัญที่ถูกปรับปรุงใหม่เพื่อสร้างความหรูหราและความสะดวกสบายยิ่งขึ้น เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงพร้อมการตกแต่งด้วยตะเข็บลายพิเศษ ระบบไฟ ambient light รอบห้องโดยสารที่ปรับได้หลายเฉดสีทำให้บรรยากาศดูหรูหรามากขึ้น แผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยมาพร้อมหน้าจอคู่ความละเอียดสูง หน้าจอมาตรวัดแบบดิจิทัลขนาดใหญ่และหน้าจอ Infotainment สัมผัสที่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ตอบสนองได้อย่างแม่นยำ ในด้านเทคโนโลยีการขับขี่ ORA Good Cat สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เอ ดี เอ เอส เวอร์ชันใหม่ที่ประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบช่วยรักษาเลน และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ให้ภาพคมชัดยิ่งขึ้นทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและการเดินทางไกลและมีความปลอดภัยและมั่นใจมากขึ้น ในด้านสมรรถนะ ORA Good Cat สองพันยี่สิบหก ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูงที่ให้กำลังมากขึ้นกว่าเดิม โดยสามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาประมาณ เจ็ด วินาที ส่วนแบตเตอรี่รุ่นใหม่เป็นแบบลิเธียมไอออนที่ถูกพัฒนาให้มีความจุสูงขึ้น สามารถวิ่งได้ไกลกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และยังรองรับการชาร์จเร็วแบบ ดี ซี Fast Charging ที่สามารถชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาเพียง สามสิบ นาทีทำให้สะดวกต่อการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือ ORA Good Cat สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงช่วงล่างใหม่ให้รองรับการขับขี่ที่นุ่มนวลแต่ยังคงเกาะถนนได้ดี ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือบนทางหลวงก็ยังคงให้ความมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายรูปแบบทั้งโหมดประหยัดพลังงาน โหมดสมดุล และโหมดสปอร์ตที่ตอบสนองได้รวดเร็วทันใจมากขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มรถไฟฟ้า ORA Good Cat สองพันยี่สิบหก ถือว่าโดดเด่นด้วยดีไซน์ที่แตกต่างและราคาที่คาดว่าจะคุ้มค่าเมื่อเปิดตัวจริง อีกทั้งยังมีการบริการหลังการขายและเครือข่ายการชาร์จที่กำลังขยายตัวเพิ่มขึ้นในหลายประเทศ ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่มองหารถไฟฟ้าที่ครบทั้งสไตล์ เทคโนโลยีและความคุ้มค่า โดยรวมแล้ว ORA Good Cat สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นรถไฟฟ้าที่ตอบโจทย์การใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ดีไซน์ยังคงเอกลักษณ์ที่น่ารักและทันสมัย แต่เพิ่มเติมความหรูหราและความสปอร์ตเข้ามา เทคโนโลยีภายในอัปเกรดไปอีกขั้น แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานและรองรับการชาร์จที่รวดเร็ว สมรรถนะการขับขี่ก็ดีขึ้นชัดเจน จึงเป็นอีกรุ่นที่น่าจับตามองสำหรับปี สองพันยี่สิบหก นี้ และทั้งหมดนี้คือรีวิวรายละเอียดของ ORA Good Cat สองพันยี่สิบหก หากคุณชอบการรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง SD AutoReview เพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ในอนาคต แล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ